สบายดีพี่น้อง ยามเช้าๆ ทดสอบวิดีโอก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปมา 10 กว่าวันแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งทะเลดาว ทะเลน้ำ ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย 2 มื้อ 2 คืนแล้วนี่ ทางท่วมข้าวบ่าวคำเบิดเลย โอ้ เพิ่นกั้นหนองปลาพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเลยพุ้น ขนาดบ่าวคำจูดบกเบิด ล้นเพี้ยเลย มันสร้างรายได้บ่ได้พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะ สิลองถ่ายลงอีกเบิ่งว่ามันสิได้บ่ ข้าวบ่าวคำ เป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้ย น้ำพิลึกอีหลี สิได้ออกแก่งแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเขียวเบิดแล้วทางบน จ้างดำสองงวดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาบ่ได้ เมียก็พิการเนาะ บ่าวคำก็ก้มหึงบ่ได้ เบิดเกือบ 10,000 บาทเลยพี่น้อง <laughs> จ้างคนดำนะ ทั้งดำทั้งแก่ ทั้งอันจ้างคนมาแล้วก็ค่าอยู่ค่ากินนำเนาะ ลกเกาะลกกล้า กล้าก็มัดหนึ่ง บาทหนึ่งเกือบ 3 บาท จ้างเขา เบิ่งดูพี่น้องน้ำ ป๊าดโธ่ น้องแม่เตี้ยเพิ่นก็บ้านไผแว่กัน เพิ่นกำลังกั้น เพิ่นย้านปลาเพิ่นลง บ่าวคำบ่ได้เลี้ยงเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวเขียวเบิดแล้วทางนั้นก็เลย ยังตกเลยพี่น้องเด้ ยังรินนี่ๆ อยู่ เบิดมื้อเบิดคืนมื้อใดก็ได้ 2 มื้อ 2 วันแล้วพี่น้อง เพิ่นปิดกั้นการสร้างรายได้ของบ่าวคำเนาะพี่น้อง บ่ฮู้สาเหตุว่ามันเป็นแบบใด ให้บ่าวไก่เฮ็ดให้ก็บ่ได้ สาวแมวลาวว่าต้องรออีก 30 วันลองเบิ่งว่ามันสิสร้างรายได้บ่ จั่งสิเฮ็ดใหม่ โอ้ย โพดฝนเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ก็กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย โอ้ ขึ้นอีกแล้ว <laughs> โพดหน่อไม้ โอ้ ท่วมเบิดเลยพี่น้องน้ำนี่ แต่น้ำนี่ กล้วยบ่าวคำปลูก ได้ผลเด้อพี่น้อง โอ้ งามอีหลี สองเครือเลยพี่น้อง ท่วมเบิดน้ำนะ พุ้นนะ จะคิดได้ ก็สั่งอันนี้ก็บ่าวคำเอาไปปลูกใหม่แล้วก้อหนึ่ง มันท่วมเนาะ หัวสิไคสิเอาไปอีกอยู่ หน่อไม้กำลังปลูกปลูพี่น้องเอ้ย เด้อ หลายเด้อพี่น้องเอ้ย น่ะโห จิ้มๆอยู่ขึ้นมาทางนี้ก็ได้ โห แต่หน่อกับหน่อ กินบ่ไหวนี่ก็ขึ้นเหี่ยวแล้วตัวนี้ก็ได้ ไปสิพาไปเบิ่ง สวนกล้วยบ่าวคำก็กำลังท่วมหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือ แต่น้ำกับน้ำ ฝนตกพี่น้องเอ้ย บ่าวคำไปเฮ็ดสวนอยู่หั่นบัดนี้ หากเฮ็ดแล้วสองมื้อ สิปลูกหมากพริกเนาะพี่น้อง กำลังบ่าวคำสิหมากพริก เอาแบบบ่มีต้น เอาก้าในใส่เลย เฮ้ย พี่น้องเอ้ย โคตรว่าน้ำมาในอีหลีลอนี่ สิว่าหยังได้เนาะ ทางเบิ่งมันลงเบิ่งคลิปนี่ คันมันสร้างรายได้ได้ก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ย เป็นเจ้าบ่ได้ลง เพราะมันสร้างรายได้บ่ได้ก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ ข้าวเจ้าเด้อพี่น้องนี่ สามไฮ่ สองหลุม ไฮ่หลุมก็ไฮ่นี่ เป็นข้าวเจ้านี่ กับไฮ่นี่ก็ข้าวเจ้านี่ ดำมาเท่าแม่เพิ่น ตัวที่เป็นข้าวเหนียวเนาะ สมนะ ภาพทะเลดาว โอ้ย ยังท้องฟ้ายังมืดตื้อๆ ยังตกรินตลอด แม่นหยังคือบ่ ปลาบ่พี่น้องเอ้ย แม่นปลาหรือแม่นหยัง ยันออกแกงอยู่น้ำนี่ ทางพุ้นนะ สิได้เลาะลงไปเลาะเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ทางห้วยพุ้น พายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันแหละ ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้อง ไผเข้ามาก็ได้ ปีนี้ถือว่า ปลาทู ปลาทู เบิ่งสวน บ่าวคำปลูก เฮาก็ปลูกแต่หัวไชไคพี่น้องเอ้ย เฮาก็ปลูกแต่หัวไชไคไว้ กับกล้าหมากพริก บ่าวคำกล้าแบบเป็นเม็ดเลยเด้พี่น้องเอ้ย บัดฝนเซาพู้นแหล้วจั่งสิได้มาปลูกหอมใส่อีก หมากพริก หมากเขือ หมากหุ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่แบ้อยู่งัวบ่ ฮั้วก็ได้ ถี่ตั๊วเนาะ ยามแล้งแบ้หลายงัวหลาย โอ้ย ฝนรินอยู่ตลอดพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด ไปไสก็บ่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ได้เงินใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ได้อีกจักสองสอบ โอ้ย แต่สิงามคักนี่ บ่าวคำจะหาเงินซื้อปุ๋ยอยู่จักสองสอบ ฝนตกเซา จักอาทิตย์สองอาทิตย์มาใส่อีกพี่น้องเอ้ย ให้มันชัดขึ้นเลยบาดนี้ หากใส่ปุ๋ยสอบ เกือบสองสอบแล้วพี่น้อง ฮองพื้นไว้ ได้อีกสองสอบถือว่าสมบูรณ์ ได้อยู่มั้ง 70-80 สอบอย่างน้อย คันได้ใส่ปุ๋ยเต็มที่นะพี่น้องเอ้ย มานี่ก็สิจบคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคำ นาโมงนะพี่น้อง มีแต่กอไผ่เด้บ่าวคำบาดนี้ แต่กี้บ่มีนะ ยามแลงส่ำสิกินเนาะพี่น้องเอ้ย กล้วย โอ้ เสียดายงามเด้กล้วยเอ้ย เครือใหญ่อีหลีหยังวะ กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง